กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะ วันนี้เนี่ยเรายังคงเกาะติดผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน หรือวทจรุ่นที่ ห้า นะคะ เพราะว่าวันนี้มีองค์ความรู้เรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพที่เป็นแก๊ง call center ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มจีนเทาค่ะคุณผู้ชม นับข้อมูลการแจ้งความเมื่อปีที่แล้วสถิติพบว่ามีผู้เข้าแจ้งความสืบเนื่องจากได้รับความเสียหายจากแก๊ง call center กลุ่มนี้เกือบเกือบจะ สองแสน ราย มูลค่าความเสียหายเกือบ สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ ถึงแม้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะหาวิธีการในการสกัดกั้นในการป้องกัน แต่ก็ปรากฏว่าบรรดามิจฉาชีพกลุ่มนี้เนี่ยพยายามจะปรับเปลี่ยนวิธีการในการหลอกลวงเหยื่อ หรือหลอกลวงพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็จะมีข้อมูลมาฝาก ถึงวิธีการสังเกตและวิธีการดูว่า Facebook และ ไลน์ แบบไหนเป็นของจริง จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ในขณะเดียวกันก็จะมีข้อมูลมาฝากกันด้วยว่าแล้วโทรศัพท์รุ่นไหนยี่ห้ออะไรล่ะ ที่จะปลอดภัยจากแก๊ง call center มากที่สุด มาติดตามข้อมูลไปด้วยกันค่ะ
พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมตัวแทนจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศ บรรยายพิเศษเรื่อง รู้เท่าทันแก๊ง call center ภัยใกล้ตัว ให้ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน หรือวทจรุ่นที่ ห้า ได้รับรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยพลตำรวจเอกสมพงษ์กล่าวว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เป็นกลุ่มจีนสีเทาที่ใช้ประเทศเพื่อนบ้านเป็นฐานที่ตั้งของศูนย์คอลเซ็นเตอร์โดยมีการใช้บัญชีม้าที่เป็นชาวบ้านไปเปิดบัญชีจากสถิติการรับแจ้งความปีที่แล้วเกือบ สองแสน ราย มูลค่าความเสียหายเกือบ สี่หมื่น ล้านบาท สำหรับเงินที่ไหลออกนอกประเทศจะมี สาม ช่องทางด้วยกันค่ะ ได้แก่ หนึ่ง เงินจากยาเสพติดที่มีโรงงานผลิตอยู่นอกประเทศ ส่งผลกระทบต่อการเกิดอาชญากรรมและปัญหาสังคม สอง แรงงานต่างด้าว ได้รับค่าแรงขั้นต่ำ ขึ้นทะเบียนแรงงานอย่างถูกต้องประมาณ หนึ่งล้านหกแสนคน ไม่ขึ้นทะเบียนอีกประมาณ หนึ่งล้านสามแสนคน สาม แก๊งคอลเซ็นเตอร์และพนันออนไลน์ มีเงินออกนอกประเทศเป็นแสนล้านบาท ซึ่งเป็นกลุ่มจีนเทาอาศัยอยู่ตามแนวชายแดน มีลักษณะใช้เงินฟุ่มเฟือย สถิติการรับแจ้งความออนไลน์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทั้งหมด สี่พันแปดร้อยสอง คดี มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท โดย ห้า อันดับแรกได้แก่ คดีหลอกลวงซื้อขายสินค้าและบริการ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ คดี มูลค่าความเสียหาย ยี่สิบหกล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท คดีหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้พิเศษ หกร้อยสิบหก คดี มูลค่าความเสียหาย แปดสิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท คดีหลอกให้กู้เงิน ห้าร้อยห้าสิบแปด คดี มูลค่าความเสียหาย ยี่สิบหกล้านเก้าแสนสี่พันสองร้อยหกสิบสอง บาท ช่องทางที่คนร้ายใช้ได้แก่โทรศัพท์หาเหยื่อ หรือส่ง เอส เอ็ม เอส และช่องทางโซเชียลมีเดีย ได้แก่ Facebook ไอ จี ไลน์ มีการหลอกให้กดลิงก์ โดยเฉพาะข้อมูลธุรกรรมทางการเงิน ด้วยการให้กรอกข้อมูล จึงแนะนำว่าอย่าผูกเงินจำนวนมากไว้กับ e-banking จุดสังเกตการดู Facebook ได้แก่ความโปร่งใสของเพจ จำนวนเพื่อน วันที่สร้างเพจ การกดไลค์ และรายละเอียดการติดต่อเป็นต้นค่ะ ส่วนจุดสังเกต ไลน์ของจริงจะมีสัญลักษณ์ Official Account ไม่สามารถโทรหรือวิดีโอคอลได้ ไม่สามารถใช้ Deepfake ได้ ส่วนของจริงจะใช้ Account ส่วนตัว สามารถโทรหรือวิดีโอคอลได้ และใช้ Deepfake การหลอกลวง ทางด้านพลตำรวจตรีชูศักดิ์ขนาดนิด ผู้บังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีกล่าวว่า สถิติการแจ้งความออนไลน์ช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสามร้อยหก คดี รวมมูลค่าความเสียหายจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท ประเภทความเสียหายมี สิบสี่ ประเภท อาทิ หลอกลวงซื้อสินค้าและบริการ หลอกให้โอนเงินเพื่อทำงาน หลอกให้กู้เงิน หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ข่มขู่ทางโทรศัพท์หรือ call center หลอกเป็นบุคคลอื่นเพื่อยืมเงิน หลอกให้โอนเงินเพื่อรับรางวัล หลอกให้รักแล้วโอนเงินเป็นต้น ส่วนการป้องกันภัยจะมี สอง ระดับด้วยกันค่ะ นั่นคือระดับรัฐบาลที่จะออกกฎหมายคำสั่งต่างๆ เช่นระงับบัญชีม้า และการป้องกันภัยระดับบุคคลนั่นคือตัวเรา เมื่อการติดต่อผ่านช่องทางต่างๆ หรือโทรศัพท์เข้ามาต้องคิดก่อนรับหรือเชื่อ ส่วนคดี call center คนร้ายจะเป็นกลุ่มอาชญากรที่แบ่งหน้าที่กันทำ โดยผู้บริหารอาจจะอยู่ประเทศที่ไม่มีใครรู้ ส่วนที่อยู่ในเมืองไทยก็จะเป็นกลุ่มซื้อขายบัญชีที่จะส่งไปให้กลุ่มอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งซึ่งจะอยู่ตามแนวชายแดน โดย call center จะโทรผ่านอินเทอร์เน็ต ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มคนร้ายสามารถตั้งหมายเลขโทรศัพท์เป็นหน่วยงานภาครัฐได้หมด จึงมีการประสานให้บล็อก คนร้ายเลยใช้การโทรโดยตรง แล้วหลอกว่าเป็นเบอร์มือถือจากต่างประเทศ ต่อมากสทช.จึงกำหนดว่าถ้าโทรมีการโทรลักษณะดังกล่าว ให้ขึ้นต้นด้วยบวกหกเก้าเจ็ด คนร้ายจึงเปลี่ยนมาใช้ซิมม้า แล้วยิงสัญญาณจากต่างประเทศเข้ามาที่ซิมบล็อกโดยอ้างว่าโทรจากสถานีตำรวจ หรือมีพัสดุตกค้างเพื่อที่จะหลอกลวงเหยื่อ พอมาถึงปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มีการเริ่มใช้เทคโนโลยีด้วยการหลอกลวงเหยื่อให้โหลดโปรแกรมและกรอกรหัสเพื่อเข้าควบคุมเครื่อง นอกจากนั้นก็มีการสร้างเว็บไซต์ปลอมให้โหลดและเข้ารหัสสองครั้ง จากนั้นจะใช้วิธีการสุ่มทดสอบการถอนเงินจากแอปพลิเคชัน โดยใช้วันเดือนปีเกิดที่คนชอบใช้เป็นรหัสเข้าไป ล่าสุดช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ กลุ่มคนร้ายก็มาในรูปแบบใหม่ค่ะ มีการใช้อุปกรณ์ส่งสัญญาณ เรียกว่ากล่อง เอฟ บี เอส ที่สามารถจำลองตัวเองเป็นเครือข่ายหนึ่ง เมื่อมีเป้าหมายเข้ามาใกล้อุปกรณ์ดังกล่าว โทรศัพท์มือถือจะหลุดจากเครือข่ายโอเปอเรเตอร์เพียงเสี้ยววินาที แล้วไปจับสัญญาณกับ เอฟ บี เอส แทน เพื่อที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส ปลอมไปยังเป้าหมายโดยไม่ทันได้สังเกต ซึ่งกลุ่มมิจฉาชีพจะเช่าที่พักใกล้กับแหล่งชุมชน หรือขับรถตระเวนตามแหล่งชุมชนเพื่อให้เข้าถึงเหยื่อได้มากที่สุด แก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้จึงถือเป็นแก๊งตกทองยุคไอทีที่เกิดจากความเชื่อความกลัว ดังนั้นเมื่อมีการให้โอนเงิน อย่าไปกดไลค์กดแชร์ ให้ตรวจสอบก่อนค่ะ เพราะว่ามีเครื่องส่งสัญญาณที่วิ่งไปเหมือนธนาคารเข้ามารบกวนบัญชี ถ้าเกิดว่าเราเผลอกดแล้วปิดเครื่องไม่ได้แล้วก็ต้องรีบถอดซิม หรือทำการปิดเราเตอร์ Wi-Fi ที่บ้าน ส่วนโทรศัพท์ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ จะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าที่คนมักจะเรียกกันว่ารุ่นอาม่า รวมทั้งโทรศัพท์ iPhone สำหรับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ เป็นหลักสูตรที่เกิดจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยปักกิ่ง และมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายอารัญเอี่ยมสุรีกรรมการสภามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเป็นประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวทจ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลที่น่าสนใจแบบรอบด้านได้จากการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน หรือวทจรุ่นที่ ห้า ที่รายการคนหลังข่าวจะหยิบยกมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ต้องห้ามพลาดค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ